เศรษฐีเศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำคือชีวิต
สนับสนุนการเดินทางโดยบริษัทพุทธธรรมประกันภัยจำกัดมหาชน ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
โครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะเห็นว่ากรมการค้าภายในร่วมกับบิ๊กซีทำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนเราจะเห็นว่าทุกวันนี้พี่น้องกำลังเดือดร้อนเรื่องราวของโควิด สิบเก้า กุ้งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทวันนี้เราจะเห็นว่าราคาประหยัดแล้วก็ช่วยพี่น้องประชาชนในช่วงที่หยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ
ทางกรมการค้าภายในนะครับได้ร่วมมือกับห้างนะครับในการที่จะรณรงค์บริโภคกุ้งเชื่อมโยงกุ้งจากแหล่งผลิตจังหวัดฉะเชิงเทราปราจีนบุรีและก็นครนายกมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในราคาถูกช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด นี้นะครับประมาณ สี่สิบ ตันจนกว่าสินค้าจะหมดนะครับโดยนโยบายของท่านรองนายกจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็เป็นอีกอีกนโยบายหนึ่งนะที่จะจะให้พาณิชย์จังหวัดนะครับเป็นเซลแมนจังหวัดที่จะเชื่อมโยงแก้ไขปัญหาสินค้าเกษตรในพื้นที่เข้าไปเชื่อมโยงออกมาจากแหล่งผลิตด้วยนะครับ
ผักต่างๆเริ่มต้นที่ห้าบาท ปลอดสารที่นี่ บิ๊กซีเราประกันคุณภาพค่ะ
บิ๊กซีเนี่ยก็เป้าหมายก็คือเป็นห้างของคนไทยหัวใจคือลูกค้านะคะแล้วเราก็อยากจะช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนตอนนี้ในภาวะที่ยุคโควิด
นี่แหละสำคัญมาก
สิบเก้า
ใช่
เพราะนั้นอะไรที่เราราคาพิเศษได้เราก็จะทำ
เชิญชวนคุณพี่น้องชาวไทยบริโภคกุ้งนะครับโดยร่วมกับกรมการค้าภายในนะครับช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงของภาวะโควิดนี้ด้วยนะครับ
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนวันนี้กรมการค้าภายในโดยท่านอธิบดีของเราแล้วก็ บิ๊กซีเนี่ยได้ขายในราคาส่งให้พี่น้องประชาชนอยู่ได้แล้วก็ประหยัดค่ะ
ถูกจริงประหยัดจริงครับเพราะเราร่วมลดค่าครองชีพให้กับประชาชนนะครับ
หนึ่งร้อยห้าบาทเหลือเก้าสิบแปดบาทนี่ไข่เต็มเต็มสินค้าอุปโภคบริโภคเต็มนะครับขอให้พี่น้องประชาชนนะครับมั่นใจได้นะครับว่าตอนนี้ทางห้างสรรพสินค้าห้างค้าปลีกค้าส่งนะครับก็ตอนนี้ก็สินค้าเต็มหมดครับขอให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มั่นใจนะครับว่าเราพยายามช่วยกันเต็มที่นะครับในสถานการณ์แบบนี้นะครับ
ต้องช่วยเหลือผู้บริโภคทุกๆกลุ่ม นะครับคือราคานี้เราจะยืนยืนในราคาสิบเก้าบาททั่วประเทศไทยเลยถูกต้องครับ
ผัดซีอิ๊วสิบเก้าบาท
ใช่ครับ
หนึ่งอิ่มเลย
ใช่แล้วก็นี่
นี่ไข่เจียว
เจียวครับสิบเก้าบาท
ไข่เจียวหมูสับสิบเก้าบาทท่านผู้ชม
ครับห้างคนไทยหัวใจคือลูกค้าครับ
ก็ก็ถูกนะครับ
ที่บ้านก็จะไปแต่บิ๊กซีอะค่ะ
ไม่ต้องกักตุนครับไม่ต้องกักตุนจะได้มีของสดใหม่ไว้รับประทานตลอดเวลานะครับ